สวัสดีนะคะพบกับอาราดิน เราจะมา cast เกม Minecraft เดี๋ยวไปดูกันเลยนะ โอเคค่ะนี่คือรางรถไฟที่ ทำไว้แต่ว่าเคย cast ไปแล้วแหละแต่ cast มันเสียนั่นเองก็เลยต้อง cast ใหม่ แต่ก็ ตอนนี้ก็จดงานไปด้วย cast เกมไปด้วยก็เลยหันหน้าจอไม่ได้ ก็ทำ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอเคนะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆห้องครัวมาเอาอาหารจากตรงนี้ เพราะว่าเราจะสร้างเป็นโหมดนั่นเองโหมดห้องครัวก็คือแบบโหมดมาเอาอาหารนั่นเอง มาเอาอาหารส่วนตรงนู้นก็จะเป็นที่แบบเล่นมินิเกมเนาะเล็กๆเนาะ ก็เราจะทำ the series Minecraft ด้วยนะ เป็น the series เขาแบบ เป็น the series คือ the series เขาเรียกว่าเป็นการแบบว่าเขาเรียกว่ายังไงเลย เป็นคล้ายๆพี่แชมป์ KRK Channel นั่นเองก็คือ
โหแล้วมันเกี่ยวได้วยเหรอ
เป็นมินิเกม แบบเป็นเหมือนโปรโมทมินิเกมตัวเองไปด้วยเลยนะ
โห
คือเราจะสร้างตัวการ์ตูนให้มันขยับ ไปขยับมาแบบโอ้วันนี้สดใสจังเลยเป็นเหมือนเรื่องเอง ก็ เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะสร้างได้แล้วแหละ แต่ว่า น่าจะสร้างตึกประมาณ 2-3 ชั้นก่อนเลย ก็นี่ก็ ข้างในก็จะมีไฟเต็มไปหมดเลย ไม่รู้ว่าเสียงเพื่อนมันจะเข้าหรือเปล่านะ มันดังกันมากเลยเนี่ย ก็นะก็
ตอนนี้นัก cast เกมมาดูนัก cast เกม
ไปดูกันเลย เดี๋ยว warp ไปนู่นแล้วกันนะ warp ไปเลยโอเคนะคะ ก็คือจะมาสร้างชั้นต่อไป ดูตัว ยอ
ร็อกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งล็อกอย่าเพิ่งล็อก
ก็เดี๋ยวมาสร้างกันก่อนเดี๋ยวคิดก่อนนะคะว่าจะสร้างอะไร ในระหว่างที่คิดก็จะปูพื้นบ้านตรงนี้ไปด้วยนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหมโอเคนะคะครับ โอเคก็สร้างตรงนี้เสร็จแล้วให้เพื่อนใช้เพื่อนนั่นเองประมาณ
นิสัยแย่
เพื่อนบอกนิสัยแย่ นี่
ฉันชื่อว่าเนเน่คุง
ก็
เนเน่คุงไม่ใช่
นี่ก็เป็นเพื่อนสร้างหมดเลยนะนี่หลายบล็อกโอ้
ต้องเนเน่นิสัยแย่
เพื่อนอุตส่าห์สร้างให้เลยนะเนี่ย โอ้โหขอบคุณมากจ้ะไปได้แล้วไปชิว ก็เอาจะเอานี้มาก็โอเคละ ก็เดี๋ยว
ว่าดีซี่มาว่าเราเฉยเลยว่า
ก็
อย่ามือ
เวลาจะหมดแล้วอะแต่ว่าไม่เป็นไร
อะไร กูจะดู
ก็จะสร้างบันไดขึ้นไปตรงนี้ด้วยนั่นเอง
ติดเขา
ซึ่งบันไดนี้ก็เป็นแบบ ก็เก่าๆแบบ กากๆนั่นเอง โอ้
หนังเอ็กอะไรไหมน้อง
เก่าๆแบบเก่าๆอย่าทะลึ่งคุณ อันนี้ไม่ได้ด่าผู้ชมนะด่าคนบางคน ก็ต่อบล็อกขึ้นไปแบบคล้ายๆของพี่ขวัญแต่พี่ขวัญจะเอาเป็นดินพวกไม้อะไรอย่างนี้เนาะ ก็แบบประมาณนี้ก็ต่อไปเรื่อยๆแต่ลดขั้นทีละขั้นนั่นเอง ปึ๊บประมาณนี้
ตัดต่อแบบเร็วๆไง
โอเคเดี๋ยว ตัดต่อตอนที่สร้างบันไดเสร็จแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะเพราะว่ากิ่งดังต้องไปเรียนก่อนนะบายบายนะคะ